สวัสดีครับ วันนี้งานแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ วันที่ 12 มิถุนายนนะครับ ที่อาจจะพูดบนเวทีไม่หมดนะครับ ไม่ได้ขอบคุณทุกคน วันนี้ ขออนุญาตเนื่องด้วยก็มาลัยของตีก็ห่างหายไปนานมากๆนะครับ ก็งานวันนี้แม่ๆให้มาลัยมาก็อยากจะขออนุญาตขอบคุณนะครับ ทีละพวงไปพร้อมๆ ไปทีละพวงเลยนะครับ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ support ตีนะครับ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วนะครับ พวงแรกเลยครับ พวงนี้นะครับ ขอบคุณแม่พัดนะครับ จากเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณแม่มากๆนะครับ ขอบคุณครับ ฝีมือทำอะไรจากแม่ดาวนะครับพวงนี้ ต่อด้วย อันนี้ครับผมจากพี่อู๊ดครับ ขอบคุณพี่อู๊ดมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่อู๊ดมากๆนะครับ พวงนี้จากแม่อีทจากโคราชครับ ขอบคุณแม่อีทนะครับ ขอบคุณแม่อีทมากๆนะครับ <coughs> พวงนี้เป็นมาลัยข้อมือจากแม่จิ๊ก ขอบคุณแม่จิ๊กมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ และก็ต่อมาก็เป็นพวงนี้จากแม่กิตติมาจากบางปูนะครับ พวงนี้ขอบคุณนะครับ แล้วก็พวงนี้ของพี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณพี่ปุ่น ขอบคุณแม่กิตติมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนพวงนี้เป็นรูปหัวใจนะครับผม ขอบคุณพี่แป้น ขอบคุณพี่พร ขอบคุณพี่วรรณานะครับ ขอบคุณทั้งสามพี่เลยนะครับ ขอบคุณพี่แป้น พี่พร พี่วรรณานะครับ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็เอ็นดูน้องชายคนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ อันนี้ต่อมาครับผม อันนี้แม่เล็กสวนผึ้งครับ จากแม่เล็กสวนผึ้งครับ ขอบคุณแม่เล็กครับ ต่อมาครับ แม่บุญชูกับแม่พิชาพรนะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่บุญชูกับแม่พิชาพร แล้วก็แม่เล็กสวนผึ้งด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วต่อมาครับ พี่อ้อยครับ พี่อ้อยชบาทิพย์นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่อ้อยนะครับ และต่อมาครับ พี่ออมพลพัฒน์ครับ กับพี่หน่อยวนิดาครับ พี่ออมพลพัฒน์กับพี่หน่อยวนิดาครับ ขอบคุณนะครับ และก็มีอีกสามพวง อ้ออีกหนึ่งพวงเก็บไปแล้ว <laughs> นะครับ ก็คือ
ไม่หมดนะ พวงเนี้ยมีแม่แพงอีก
อ๋อเหรอไหนไหนอ๋อโทษทีครับ พี่ออมพลพัฒน์ พี่หน่อยขอโทษครับพวงนี้นะครับผม พี่ออมพลพัฒน์พี่หน่อยวนิดานะครับผม แม่เพ็ญพันธ์แม่เล็กบ้านโป่งแล้วก็แม่แพง แล้วก็พี่นันสุนันท์นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> เห็นอ่านแต่ข้างบนขอโทษทีไม่เห็นหัวใจตรงนี้ ขอบคุณพี่ๆขอบคุณแม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ และ แล้วก็มีจากแม่ครูที่เป็นแม่ครูแม่ด็อกเตอร์นะครับ ก็ให้แบงค์เทามานะครับ ขอบคุณแม่มากๆครับ แล้วก็มีอีกสามแม่นะครับ ผมขอบคุณแม่แต๋วแม่แดงแม่สงกรานต์นะครับ ผมอีกสามแม่ที่พอดีแม่ แลกเอามาอะไรกลับไป เพราะว่า ไม่อยากทำใหม่ แล้วก็แม่ก็ให้เป็นเงินมานะครับขอบคุณแม่แม่มากๆ และที่สำคัญขอบคุณความรักความเมตตาจาก FC บ้าน KLT ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ยัง support นักร้องคนนี้ ขอบคุณที่ยัง support น้องคนนี้ ขอบคุณที่ยัง support ลูกชายคนนี้ ขอบคุณที่ยัง support เฮียคนนี้ ขอบคุณที่ยังรักกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ